วันนี้วันเกิด Eoirndaime เอิร์นจะให้ของขวัญคนที่เกิดเดือนเดียวกับเอิร์นไป
โอ้ย
ลี่
เยอะมากพี่เอิร์น
หมดนี้ ไปหาคนที่เกิดเดือนเดียวกับพี่มา
ได้ไปน้องคะน้องเกิดวันไหนเดือนไหน
หนูเกิดวันที่ 6 เดือนกรกฎาครับ
โอ้กรกฎายังไม่ใช่น้องเกิดวันไหนคะ
23ครับ
เดือนไหน
เมษา
น้องเกิดวันไหนเดือนอะไรคะเกิดวันที่4 มกราค่ะ4 มกรายังไม่ใช่
เกิดวันที่14เดือนมีนา
มีนา
14 มีนาเหมือนกัน
โอ้ยเกิดวันเดียวกันเหรอ ยังไม่ใช่
วันที่1 เดือน 10ครับ
ตุลาคม
ครับ
เดือนเมษาวันที่17
เหรอคะอุ้ย
เกิดเดือนกันยาค่ะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่22ค่ะ
22ลงรถเลยจอดรถเลยในที่สุดก็หาตัวเจอแล้วค่ะน้องเกิดเดือนอะไรนะ
เดือนกันยาค่ะ
เดี๋ยวคนอื่นไม่เชื่อพี่ขอโชว์บัตรประชาชนได้ไหม
ได้
มา
นี่นะครับ 22กันยา
เห็นไหม ถูกเป๊ะพี่กำลังหาคนที่เกิดเดือนเดียวกับพี่เอิญพี่มีอะไรให้
เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญวันเกิด
พี่มีอะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดจากพี่เอิญพี่เอิญมาไม่ได้เดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนให้น้องบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่เคยพอกผิว
ไม่เคยพอกผิวถ้าพี่ให้เราพอกตรงนี้เรากล้าไหมไหนๆก็จะได้แล้วพี่ขอให้เราพอกผิวให้หน่อยนะไม่เคยทาจริงอ่ะ อ่ะลองเลยพอกผิวหน้าโรงเรียนไปเลยค่ะดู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  สวยมากนี่
โอ้ย
ต่างมากแล้วคือตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมาก น้องลองเอาไปใช้เลยใช้พอกโรงเรียนก็ได้อุ๊ยดีใจอ่ะน้องได้ครีมพอกผิวไปพี่ขอถามความรู้สึกหน่อยทาไปเป็นยังไง
ผิวมันดีขึ้นกว่าเดิม
จริงเหรอรู้สึกผิวมันขาวขึ้นอะไรเงี้ยไหมพี่ขอมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับน้องนะของขวัญวันเกิดจากพี่เอิญคือเราเกิดเดือนกันยาใช่ไหมเกิดเดือนเดียวกับพี่เอิญเลยออกไปเลยน้องพอกผิวไปโรงเรียนได้เลยบอกเลยผิวสวยผิวจึ้งมากลองดูเป็นยังไงรีวิวให้พี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ดีใจดีใจความสวยเรื่องง่ายต้องไดเม่
ความสวยเรื่องง่ายต้องไดเม่